โอ้ยตายแล้วค่ะ อ้าว
ไม่ทะเลาะ
โอ้ยป้าเข้าไม่ไหวแล้วไม่ต้องมาดู
แต่หนูยังเรียบร้อยค่ะ
โอ้โหดูอุ้มดิ โอ้ ถ้าฝนเบาลงก็ค่อยเอาลงได้วันนี้เขาอึดอัดนะเนี่ยอยู่กันอย่างเงี้ย
ก็
มันก็อึดอัดอยู่นะ
ก็ตอนเช้าไปวิ่งเล่นบ้านพี่ขวัญก่อนแต่
อ๋อตอนเช้าจะไปทุกเช้าใช่ไหม
ช่วงนี้ฝนตกก็เลยไม่ค่อยได้ลง
อ๋ออึดอัดอ่ะ
ตามหลักก็จะเอาข้าวกรงใหญ่มาทำพอดีฝนตกเลยยังไม่กล้าเอาลง
ก็เลยไม่กล้าเอาเดี๋ยวเป็นไข้หวัด
ใช่ค่ะ
อยู่นี่ก่อนนะลูกให้ฝนมันเบาก่อนเข้าใจไหม แหมประตูมันก็แบบบางมากเลยนะเนี่ย
สองชั้นค่ะคุณ
นี่ยังก็ตัวเล็กอยู่นะเนี่ยไอ้ยิ้มนี่กี่เดือนเนี่ย
เข้า4 เดือน
4 เดือนใช่นะมอง4 เดือน ยังไม่